ดิฉันก็แค่ support นาง คุยกับนางเป็นที่ปรึกษาให้นาง เราคุยกันรู้สึกดีกันก็ทำในแบบที่มันเป็นแบบความห่วงใยใส่ใจกันตามขอบเขตที่มันทำได้ก็แค่นั้น ห่วงใย support ใส่ใจกันก็ทำแค่นั้น แค่นั้น ไม่เมื่อคืนพูดตรงๆเมื่อคืนพูดแบบนี้เลยพูดต่อหน้าทุกคนก็ได้พูดแบบนี้เลยว่า ลีโอพูดกับนางอย่างนี้ได้ไปถามนางได้เลยนะคะทุกคนดิฉันพูดแบบนี้ว่า ลีโอ อะไรใดๆก็ตามแต่นะ พี่อะ เข้าใจว่าเธอยังเด็กอยู่และเธอเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงใช่ไหมเธอชอบผู้หญิง การที่เธอพูดกับพี่ก็เรื่องนึงคุยกับพ่อก็เรื่องนึงแต่ไม่ว่าเธอจะพูดกับพี่หรือพูดกับพ่อมันก็ไม่สำคัญเท่ากับการที่เธอพูดกับตัวเอง เธอต้องเคารพความรู้สึกตัวเองถ้าเธอชอบผู้หญิงเธอก็ต้องเคารพความรู้สึกตัวเองว่าเธอชอบผู้หญิง หรือถ้าวันวันหนึ่งสมมติดิฉันช่วงนี้ดิฉันเป็นคนคุยของนางไปคบกับนางเป็นแฟนนางถ้าวันวันหนึ่งนางใช้ชีวิตในส่วนของนางที่ดิฉันไม่ได้อยู่ใกล้ชิดนางใช่ไหมนางก็ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นของนางไปเรียนไปถ้าวันวันหนึ่งนางไม่รู้สิคนอ่ะใจคนใช่ไหมใจคนมันหวั่นไหวได้มันอะไรได้มันได้ทั้งนั้นแหละทุกคนวันวันหนึ่งเธอมีผู้หญิงสักคนหนึ่งที่ไม่รู้แหละเธออาจจะหวั่นไหวเข้ามาหรือเธอคุยกับนางแล้วเธอรู้สึกว่า รักนาง รู้สึกว่ารักนางพี่ผม ความสัมพันธ์กับพี่ผมไปไม่ได้แล้วนะผมรักผู้หญิงคนนี้ ก็บอกพี่มาตรงๆไปถามนางได้เลยดิฉันพูดกับนางอย่างนี้ ขอแค่ว่าอย่าให้พี่รู้เป็นคนสุดท้ายหรืออย่าให้พี่รู้ทีหลัง เข้าใจไหม มีคนถามว่าแล้วจะไปเสียเวลาทำไมมันไม่ใช่เรื่องเสียเวลานะมึงการที่มึงคบกับใครมันไม่ได้แปลว่ามึงต้องไปเย่เย่มาลูแกะกันมึงเข้าใจไหมแล้วก็แบบจบมันนี้มันก็ไม่เรียกว่าความรักความรักมันคือการที่เราแบบ มีใครสักคนหนึ่งที่เราแบบรู้สึกว่าเราแบบห่วงใยเขาได้มันมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตเราคุยกับเราเป็นเพื่อนเรา เป็นคนพิเศษของเราอ่ะไม่ใช่แค่เพื่อนอ่ะคุยกับเราแล้วเข้ามาอยู่ในฐานะที่เป็นคนพิเศษกับเราและเรารู้สึกดีอ่ะ เข้าใจไหมมันคือความรักมึงเข้าใจไหมมันไม่ใช่เรื่องของการเสียเวลา มันไม่ใช่เรื่องของการเสียเวลาคำถามคือ ที่บอกว่าเสียเวลาเสียเวลาเพราะคุณไปคาดหวัง เสียเวลาเพราะคุณรู้สึกว่าคุณคาดหวังอะไรดิฉันไม่รู้สึกว่าเสียเวลาเลยทุกวันนี้ดิฉันมีลีโอดิฉันยังพูดเลยว่าดิฉันดีใจดิฉันคงจะต้องแบบเตรียมใจแล้วแหละที่ดิฉันจะมีเต้าอ้วนเป็นของตัวเองใช่ไหมเพราะว่านางกินเก่งอะไรดิฉันรู้สึกว่าดิฉันมีความสุขที่ดิฉันได้เห็นนางรู้ว่าวันนี้นางไปเรียนนางตื่นนางไปเรียนนะนางอยู่กับเพื่อนนางนางกินข้าวกับอะไรอะไรแบบนี้มันรู้สึกว่ามันมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นคนพิเศษในชีวิตเราให้เราคอยห่วงใยให้เราคอย ไม่ว่าทั้งเขาและเราสามารถมีเรื่องบางอย่างที่เราคุยกันได้แบบเป็นคนสำคัญของกันและกันอย่างเงี้ย อันนี้มันคือความสุขของดิฉันฉะนั้นไม่ต้องมาบอกว่าจะคุยไปทำไมให้เสียดายไม่เสียดายต่อให้วันวันหนึ่งนางจะบอกว่า พี่ ผมยอมรับพี่ผมยอมรับกับพี่นะครับว่า ตอนนี้ผม มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตผมและผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกดีกับผู้หญิงคนนี้มากกว่าพี่บอกดิฉันตรงๆดิฉันลดสถานะทันทีเลยเป็นพี่นางได้เลย อันนี้ไม่ได้พูดแบบโลกสวยนะแล้วเดี๋ยวทำให้ดูด้วยถ้า มันมีแบบนี้จริงจะทำให้ดูว่าทำได้ แต่ขอแค่เรื่องเดียวว่าขอให้บอกเราก่อนที่เราจะไปรู้เองขอแค่นั้นเลย ขอแค่นั้น อย่าให้เรารู้เป็นคนสุดท้ายหรือให้เรามารู้ทีหลังอันนี้ไม่ได้ขอแค่นี้เอาไปถามนางสิเมื่อคืนคุยอย่างนี้ คุยแบบนี้เลย <laughs> อาถามเนี่ยคนมาส่งดอกกุหลาบอะ ไม่เสียเวลาไม่ใช่เรื่องเสียเวลา ไม่ใช่เรื่องเสียเวลาอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องเสียเวลานะคะการที่เราได้มีช่วงเวลาดิฉันรู้สึกว่า ความ อะไรอะความคุ้มค่าที่สุดของการมีความรัก ก็คือการที่เราได้มีช่วงเวลา พิเศษกับใครสักคนหนึ่งที่เรารักเขา เนี่ยพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ไม่เชื่อดิฉันอีก หาว่าดิฉันโลกสวยนู่นนี่นั่นอีก คุณเข้าใจชีวิตคนไหมอ่ะชีวิตมนุษย์ปุถุชนมันต้องมีอันนี้มันแค่อยากมีใครสักคนหนึ่งมาอยู่ในชีวิตแล้วรู้สึกว่า เนี่ย เป็นที่ฮิวใจให้เราได้อ่ะ เข้าใจไหมต่อให้มันจะเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่ง มันก็พิเศษแล้ว เข้าใจไหมได้อ่ะ เข้าใจไหมต่อให้มันจะเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่ง มันก็พิเศษแล้ว เข้าใจไหม แค่นั้น เอ้าทุกคนไปถามนางได้เลยดิฉันก็บอกอย่างนี้เลยว่าแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าดิฉันจะทิ้งนางนะดิฉันไม่ทิ้งขอแค่ว่ามันต่อให้มันจะเป็นการ move หรือเป็นการเปลี่ยนสถานะในวันใดวันหนึ่งแต่ขอให้มันเป็นการ move หรือการเปลี่ยนสถานะแบบจริงใจต่อกันนะดิฉันก็ไม่ทิ้งนางนะต่อให้วันวันหนึ่งดิฉันต้องเปลี่ยนสถานะจากการเป็นแฟนกับนางตอนเนี้ยไปเป็นพี่นางอะไรอย่างนี้นางก็มาเป็นน้องชายดิฉันอย่างเงี้ยขอให้มันเป็นการเปลี่ยนที่เราโอเคทั้งคู่และเรารู้สึกดีทั้งคู่อ่ะดิฉันรับปากเลยว่าดิฉันไม่ทิ้งนางดิฉันก็ยัง support นางเป็นที่ปรึกษาให้นางด้วยก็ได้ โอ้ยมันมีเยอะแยะความสัมพันธ์แบบนี้เวลาคนคุยกันเคยเป็นแฟนกันวันวันหนึ่งแฟนไปชอบผู้หญิงแฟนมีลูกอ่ะ บางคนอ่ะใจกว้างจนถึงขนาดว่าไปรักลูกของอดีตแฟนยังได้เลย ไม่รู้นะเราอาจจะต่างเราอาจจะผ่านชีวิตอ่านประสบการณ์มาต่างกันแต่ดิฉันเชื่อว่าแบบนี้มี คู่รักที่เป็นแบบเนี้ยเป็นชายชายอย่างเงี้ยเป็นเคยเป็นคู่รักกันเลยเคยเป็นแฟนกันแล้ววันวันหนึ่งแฟนเปลี่ยนไปกลับไปชอบผู้หญิงไปมีแฟนยังไปงานแต่งของกันได้เลย นี่คนใกล้ตัวดิฉันไม่พูดว่าเป็นใคร เป็นคนใกล้ตัวเลยนับถือกันมาตั้งแต่สมัยดิฉันบวชพระ แล้วดิฉันก็รู้ความสัมพันธ์ของอาจารย์คนนี้แต่ไม่บอกว่าใครนะเป็นอาจารย์คนนี้เขาก็คบกับพี่คนนึง คบกันเลยนะคบกันแบบเป็นแฟนกันเลยเป็นอะไรกันเลยคบกันเป็นแฟนกันอยู่จนพักหนึ่งใหญ่ๆแล้วเหมือนว่าความสัมพันธ์มันอิ่มตัวใช่ไหมแล้วก็พี่ผู้ชายคนนั้นเขาก็ อยากจะไปมีครอบครัว เขาก็อยากจะไปมีครอบครัวเขาก็ไปแต่งงานแล้วอาจารย์น่ะน่ารักมาก คือตอนนั้นยังมาคุยกับดิฉันเลย ยังคุยกับดิฉันเลยบอกว่าท่านโยมไม่ได้คิดอะไรนะโยมอะไรอ่ะโยมเข้าใจแล้วโยมก็ รับได้ที่เขาแบบ ที่เขาวันหนึ่งเขาต้องการจะไปใช้ชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโยมเข้าใจว่า ตอนที่โยมอยู่กับเขามันก็เป็นช่วงเวลาที่เราแบบได้แบบอะไรอ่ะมาเติมเต็มความสุข ให้ระหว่างกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย แกก็พูดอย่างนี้ ทุกวันนี้พี่คนนั้นก็มีลูกไปแล้ว แล้วลูกนางก็น่ารัก ลูกนางก็น่ารัก เป็นผู้ชายน่ารัก ยังอุ้มลูกยังไปเล่นกับลูกเขาอยู่เลย เนี่ยไม่เห็นจะต้องแบบไม่แต่ความสัมพันธ์เวลามันจบลงไม่เห็นมันจะต้องแบบไปจบด้วยความที่แบบต้องไปเกลียดไปเศร้าเลย แต่ขอให้มันจริงใจต่อกัน ปัญหาประเด็นมันอยู่แค่ตรงนี้ว่าความสัมพันธ์เปลี่ยนได้ความสัมพันธ์เปลี่ยนได้ความลึกซึ้งเปลี่ยนได้แต่ขอให้มันเป็นการเปลี่ยนด้วยความที่เราจริงใจต่อกันพูดกันตรงๆบอกกันตรงๆไม่ปิดบังไม่แสวงหาประโยชน์จากความสัมพันธ์ไม่ปิดบังไม่เอาเปรียบไม่เห็นแก่ตัว ดิฉันพูดกับนางเลยเดี๋ยวทุกคนไปถามนางได้นะ ดิฉันพูดกับลีโอตรงๆเลยฉันบอกว่าลีโอพี่เข้าใจว่าลีโอยังเป็นเด็กนะ ลีโออาจจะเคยวัยรุ่นนะวัยรุ่นใช่ไหมอาจจะเคยคุยกับสาวเยอะหรือว่าอะไรใดๆก็ตามแต่ในวัยของนางอ่ะในวัยที่เป็นเด็กดิฉันก็บอกว่าแต่ถ้าวันนี้ถามแล้วถามหลายรอบมากๆนะถามหลายรอบมากๆพ่อนางก็ถามดิฉันก็ถามและถามย้ำหลายรอบมากว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเรา คือแค่ไหนเป็นพี่น้องหรือว่าเป็นแฟน พ่อนางก็ถามดิฉันก็ถามนะคะเมื่อคืนก็ถามวันนี้ก็ยังย้ำถามนางก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าเป็นแฟนกันอ่ะถ้าเป็นแฟนกันโอเคเข้าใจอ่ะเราคุยกันอะไรกันในความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนกันแฟนกันแบบห่วงใยกันหวังดีต่อกันแบบที่ดิฉันให้คำสัญญากับนางว่าดิฉันจะทำแบบนั้นนะคะ ก็อยู่ในมิตินี้แบบนี้ถ้าสมมติว่ายืนยันแล้วว่าเป็นแฟนกันสิ่งที่ลีโอทำไม่ได้พูดกับนางตรงๆเลยนะสิ่งที่ลีโอจะทำไม่ได้เด็ดขาดนั่นก็คือการ คบซ้อนลีโอทำไม่ได้นะคะ ไปถามนางสิว่าดิฉันพูดแบบนี้ไหมลีโอคบซ้อนไม่ได้นะคะลีโอจะคุยกับคนอื่นในขณะที่ลีโอให้คำมั่นสัญญาว่าลีโอจะเป็นแฟนกับพี่และคุยกับพี่ไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าลีโอทำแบบนั้นแสดงว่าลีโอเห็นแก่ตัวดิฉันก็ใช้คำนี้ว่าแสดงว่าลีโอเห็นแก่ตัวนะคะ ดิฉันก็พูดแบบนี้ ซึ่งนางก็เข้าใจในสิ่งที่ดิฉันพูด ซึ่งนางก็เข้าใจในสิ่งที่ดิฉันพูด ก็ถ้าเข้าใจแฟร์ๆกันก็จบ แล้วก็นั่นแหละแล้วต่อมาก็เป็นเรื่องที่ดิฉันพูดให้ทุกคนฟังนั่นแหละว่า การที่ นางพูดกับดิฉันก็เป็นเรื่องหนึ่งพูดกับพ่อก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่มันไม่สำคัญเท่ากับการที่นางต้องคุยกับตัวเอง นะคะ คำสัญญามันไม่ได้ ดิฉันรู้สึกว่าคำสัญญามันไม่สำคัญเท่ากับความซื่อสัตย์ที่เราต้องมีกับตัวเราเป็นอันดับแรก ความรู้สึกคิดยังไงต้องซื่อสัตย์ ชอบได้จริงไหม รับคนที่เป็น LGBTQ ได้จริงไหม รับได้แบบที่ปากพูดจริงไหมถ้ารับไม่ได้รู้ตัวว่ารับไม่ได้ยังไงก็รับไม่ได้ไม่เปิดไม่รับ เพราะว่าใจลึกๆชอบผู้หญิงรักผู้หญิงอยากคุยกับผู้หญิง ดิฉันก็ใจกว้างมากเลยนะดิฉันก็พูดตลอดเวลาว่าให้เคารพความรู้สึกตัวเองนะลีโอต้องเคารพความรู้สึกตัวเองนะถ้าลีโอ รักผู้หญิง ลีโอรักผู้หญิงลีโอชอบผู้หญิงลีโอมีคนคุยที่เป็นผู้หญิงลีโอต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะ แล้วก็ ถ้าวันวันหนึ่ง มีความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไปหรือมีความรู้สึกอยากจะเปลี่ยนใครสักคนหนึ่ง ในการคบหาหรือการพูดคุยด้วย ลีโอต้องบอกพี่นะลีโอต้องบอกพี่นะลีโอต้องพูดกับพี่ตรงๆนะ พี่ไม่ติดถ้าพี่รู้คนแรกพี่ไม่ติดบอกพี่พี่ไม่ติดเลยขอแค่บอกพี่พี่พร้อมเปลี่ยนสถานะลดสถานะได้หมดแต่พี่ต้องรู้เป็นคนแรกไม่ใช่พี่รู้เป็นคนสุดท้ายหรือพี่รู้จากการที่เรื่องมันเกิดแล้วพี่ถึงรู้ถ้าอันนั้นพี่ไม่ให้อภัยนะ ก็พูดกับนางแบบนี้ พี่ไม่ยกโทษให้นี่ก็พูดประมาณเนี้ย ซึ่งนางก็ โอเค ฉันก็พูดไม่ใช่จะเอามาพูดเพื่ออะไรเอามาพูดเพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าเดี๋ยวทุกคนจะคิดว่าแพรรี่มึงหลงเด็กแพรรี่มึงหลงเด็กแพรรี่มึงไม่รู้ไม่มีสติแล้วมึงตื่นเรื่องอื่นแต่มึงไม่ตื่นเรื่องนี้มึงต้องทำหัดทำใจไว้บ้างมึงต้องเคารพข้อเท็จจริงไม่ใช่มึงต้องมองโลกของความเป็นจริงอะไรก็มาพูดให้ฟังว่าดิฉันคิดแบบนี้นะแล้วก็ดิฉันก็คุยกับแฟนดิฉันแบบนี้นะก็คือคุยกับดีโอแบบนี้นะคุยกับพ่อของเขาแบบนี้นะ คุยแบบนี้แล้วนะคุยแล้วนะคะคุยแล้วแบบนี้เลยนะคะและถ้าวันวันหนึ่งมันมีเรื่องมีอะไรเกิดก็ขอให้รู้ว่าดิฉันได้เตรียมวิธีการที่ดิฉันจะจัดการ กับความสัมพันธ์ไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ว่าโอ้โหคบแล้วต้องดึงดันมันต้องรักกูเท่านั้นนะมันจะต้องแบบมันไม่ได้หรอกรู้อยู่กับโลกของความเป็นจริงอยู่ไม่ได้เป็นคนแบบ <coughs> ขัดโลกขวางโลกขนาดนั้น <laughs> รู้อยู่ค่ะรู้ใจคนอ่ะมันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนที่สุดแล้วมีความสัมพันธ์อย่างไงก็ได้ขอแค่มันจริงใจและเปิดเผย ดิฉันไม่ติดเลย ดิฉันเป็นคนที่ ความสัมพันธ์แบบไหนก็ได้แต่ขอให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ จริงใจและเปิดเผย แค่นั้นพอ ถ้าจริงใจไม่ติดเลยขอแค่จริงใจไม่ติดเลย เคารพความรู้สึกตัวเองบอกมาตรงๆคิดยังไงบอก กันมาตรงๆรับได้หมดไม่ต้องกลัวว่าจะเหวี่ยงวีนหรือรับไม่ได้หรือว่าอะไรได้หมด แต่ต้องพูดต้องบอกตรงๆ แค่นั้น ไม่เดี๋ยวทุกคนเพราะว่าทุกคนเป็นห่วงดิฉันเยอะดิฉันรับรู้ดิฉันรับทราบได้ในฐานะที่ดิฉันอยู่ตรงจุดนี้คนที่เป็นห่วงดิฉันเยอะก็มีคนที่เกลียดดิฉันมากก็มี ฉะนั้นไม่ต้องกลัวดิฉันระมัดระวังตัวเองเสมอในทุกๆความสัมพันธ์ที่ดิฉันเดินเข้าไปนะคะทุกคนขอให้ทุกคนเชื่อดิฉันตรงนี้เถอะว่าดิฉันระมัดระวังมากๆทุกความสัมพันธ์ที่ดิฉันจะเดินเข้าไป